สิ่งใดที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเหมือนเริ่มสนิทขึ้น
เล่าครับ เล่าการเล่าเรื่องแชร์กัน
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค อ๋อเล่าเรื่องแชร์กันโอเค
ใช่ เวลาแบบนัดเจอกันอะไรเงี้ย
พอยังชั่ว
ผม
ตกใจนิดนึง
วักแย่ใช่ไหม วักแย่ไปหน่อยครับก็มีมาเจอที่บ้านพี่หนิงแล้วก็ได้เจอกันเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากที่ละครจบแล้วก็ได้มารู้จักกับคำว่าคู่จิ้น
เออ
อืม
ก็จะมีงานคู่กัน
อืม อืม
บ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราเจอกันมากขึ้นแล้วก็คุยกันมากขึ้น
ใช่ ถ้าจะไม่คุยกันเลยมันก็แปลก
ใช่แต่ว่าถามว่า
ก็ใช่
ใช่
จุดแรกที่เราเริ่มรู้จักกันอะเราไม่ได้คุยกันจริงๆแต่เราไม่ได้โกรธกันนะ
อืม เออนึกออก
ไม่โกรธ
เราไม่ได้อะไรกันเลยหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ชอบกันหรืออะไรกันนะคือเราอยู่ในภาวะเราเป็นคนไม่พูดเขาก็เป็นคนที่เห็นว่าเรา
อืม
ไม่ยุ่ง
ไม่พูดเขาก็เลยไม่พูดแค่นั้นเอง
เหมือนแบบว่าไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าเขาอาจจะมีมุมส่วนตัวของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอืม
อืมใช่ก็ด้วยความประมาณ6 หรือ8 เดือนเนี่ยค่ะตอนใกล้จบอะ เรามีโอกาสได้คุยกับผู้กำกับกับพี่หนิงที่เขาเริ่มชวนเรามาคุยกันมานั่งเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มได้แบบได้เห็นพฤติกรรมได้ละลายพฤติกรรมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มคุย
ถึงจะเริ่ม เออ เออ